ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นี่หรอเพิ่งคลอด ชมพู่ อารยาอวดโฉม หลังแอบิเกล ลืมตาดูโลก หุ่นเป๊ะเหมือนเสกได้ เป็นคุณแม่ลูกสามเต็มตัวแล้วสำหรับคุณแม่ชมพู่ อารยา ที่เพิ่งคลอดลูกสาวตัวน้อยชื่อเก๋ แอบิเกล ไปเมื่ออาทิตย์ก่อน และตอนนี้ดูทุกคนเห่อหนูน้อย แอบิเกล กันมากๆ โดยเฉพาะพี่ชายสายฟ้าพายุที่ก่อนหน้านี้มีภาพสุดละมุนผลัดกันอุ้มน้องสาวไปแล้ว ล่าสุดชมพู่ อารยามีการปล่อยเซตล่าสุด หลังคลอดลูกสาวในลุคสีเขียวเหนียวซับ ตัดสีแดงสกรีนลายสตรอเบอรี่ สุดเปรี้ยวจี๊ด ทำเอาหลายคนต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่า แม่ชมสวยมากๆ แน่ใจเหรือว่าเพิ่งคลอดลูก หุ่นแม่ชมดีจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไบต์ทูเดย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ